ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน
เสนอตอน ผู้ให้กับผู้ไม่ให้ ย่อมแตกต่างกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้ย่อมได้รับสิ่งอันเลิศกว่าผู้ไม่ให้ ทั้งอายุ วรรณะ สุขะ ยศ และอธิปไตย ผู้ให้ทาน เวลาไปเกิดเป็นเทวดา ย่อมได้รับของที่เป็นทิพย์อันเลิศกว่าผู้ไม่ให้ห้าประการ คือ อายุ วรรณะ สุขะ ยศ และอธิปไตย ผู้ที่ให้ อายุจะยืนกว่าเทวดาที่ไม่ได้ให้ทานเอาไว้ วรรณะก็คือรัศมี ผู้ให้ก็จะเป็นเทวดาที่มีรัศมีกายสว่างไสวกว่าเทวดาที่ไม่ได้ให้ทาน และจะมีความสุขมากกว่า มียศมีตำแหน่งใหญ่กว่าเทวดาที่ไม่ได้ให้ทาน มีอธิปไตย คือมีความเป็นใหญ่ในเมืองสวรรค์ มีบริวารมากกว่าเทวดาผู้ที่ไม่ได้ให้ทาน ดังนั้น ผู้ให้กับผู้ไม่ให้ เมื่อตายไปแล้ว ไปอยู่บนสวรรค์ก็แตกต่างกันอย่างนี้นี่เอง และเมื่อถึงคราวลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ย่อมแตกต่างกันโดยเหตุทั้งห้าประการนี้ นั่นคือ ตอนเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ก็แตกต่างกันที่อายุ วรรณะ ความสุข ยศตำแหน่ง และความเป็นใหญ่ และแม้ออกบวชแล้ว ก็แตกต่างกันโดยธรรมทั้งห้าประการนั้นเช่นเดียวกัน ดังเช่นเรื่องราวในสมัยพุทธกาล มีพระอรหันต์รูปหนึ่ง ไม่เคยทำทานเลย ได้แต่รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนาเรื่อยมา ในชาติสุดท้าย เกิดมาท่านก็อดอดอยากอยาก แม้บวชเป็นบรรพชิตแล้ว ก็ยังบิณฑบาตได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ทำความเพียรปฏิบัติธรรม จนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ ได้ฉันอาหารอิ่มมื้อเดียว ตอนก่อนจะดับขันธปรินิพพาน โดยที่พระสารีบุตรไปบิณฑบาตมาแล้ว ก็เอามือจับบาตรนั้น ท่านจึงได้ฉันจนอิ่มเป็นมื้อสุดท้าย ผู้ที่ไม่เคยทำทานมาต้องอาศัยบุญของคนอื่นเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นผู้ที่ให้กับผู้ที่ไม่ให้ย่อมแตกต่างกันทั้งอายุวรรณะสุขะยศและอธิปไตย เราท่านทั้งหลายจึงไม่ควรประมาทในการสั่งสมบุญบารมีในการให้ทานควรหมั่นทำทานบ่อยๆ เราจะได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายไปทุกภพทุกชาตินั่นเอง